ทุ่งนาเขียวขจีสุดลูกหูลูกตา รวงข้าว สาวชาวนาผิวสีน้ำผึ้งกำลังดำนาอย่างขมักเขม้น ใบหน้าเปื้อนรอยยิ้ม ท่ามกลางเสียงนกร้อง ลมพัดเย็นและแสงแดดอ่อนๆ ทันใดนั้น รถยนต์คันหรูสีดำสนิทก็แล่นเข้ามาจอด ภูผา นักธุรกิจหนุ่มใหญ่ เจ้าของไร่ชาพันล้าน ก้าวลงมา ดวงตาคมกริบ มองรวงข้าวด้วยความสนใจ สวัสดีครับ ผมชื่อภูผา หลงทางมา ขออนุญาตแวะพักผ่อนนะครับ ภูผายิ้มทักทาย รวงข้าวยิ้มตอบ
เชิญตามสบายค่ะ
นับจากวันนั้น ภูผาก็แวะเวียนมาที่กระท่อมปลายนาเป็นประจำ เขาหลงไหลในความงาม ความเข้มแข็ง และจิตใจดีงามของรวงข้าว ส่วนรวงข้าวก็ประทับใจในความรู้ น้ำใจ และมุมมองที่กว้างไกลของภูผา ความรักค่อยๆก่อตัวขึ้น ท่ามกลางเสียงคัดค้านของพ่อทองและแม่เงิน ผู้เป็นพ่อแม่ของรวงข้าว ลูกจะไปรักกับเศรษฐีได้ยังไง เขาคงแค่มาหลอกเล่นๆ พ่อทองเตือน
แต่คุณภูผาเขาดูจริงใจนะคะพ่อ
รวงข้าวเถียง
งั้นเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์เอง
แม่เงินพูด ภูผามาหารวงข้าวบ่อยๆ เขาแวะเวียนมาหา พร้อมของฝากติดไม้ติดมือมาด้วยเสมอ เอาใจใส่พ่อทองและแม่เงิน จนในที่สุดพวกท่านก็ยอมรับเขา ภูผาขอรวงข้าวแต่งงาน โดยทำพิธีแบบง่ายๆกันที่กระท่อมปลายนานั่นเอง รวงข้าวย้ายเข้าไปอยู่ในคฤหาสน์หรูหรา ชีวิตของเธอเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากกระท่อมเล็กๆ กลายเป็นบ้านหลังใหญ่โต อาหารการกินก็หรูหรา แต่รวงข้าวกลับไม่มีความสุข ดูเหมือนคุณหญิงแม่ มารดาของภูผาจะไม่ค่อยชอบเธอ แถมมักดูถูกเหยียดหยามเธอว่าเป็นคนบ้านนอกไม่คู่ควรกับลูกชายอยู่เป็นประจำ รวงข้าวไม่กล้าแม้แต่จะออกไปไหนมาไหนกับภูผา เธออายที่ตัวเองแต่งตัวเชย พูดจาไม่เพราะ กลัวว่าจะเป็นตัวถ่วงความเจริญของเขา เธอจึงได้แต่เก็บตัวอยู่ในห้องเล็กๆ วันหนึ่ง คุณหญิงแม่เรียกรวงข้าวไปพบ
เธออยู่บ้านเฉยๆไม่ทำอะไรเลย งานการก็ไม่มีทำ จะมาเกาะลูกชายฉันกินแบบนี้ไม่ได้นะ
คุณหญิงแม่พูดด้วยน้ำเสียงดุดัน
ฉันไม่รู้จะทำอะไรค่ะ
รวงข้าวตอบเสียงสั่น
งั้นก็ทำงานบ้านซะ ถือว่าเป็นค่าเช่าที่พักฟรีๆ
คุณหญิงแม่สั่ง รวงข้าวได้แต่ก้มหน้ารับคำ เธอรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนรับใช้มากกว่าภรรยา ความน้อยใจ ความคิดถึงบ้าน ทำให้เธอแอบร้องไห้อยู่บ่อยครั้ง ภูผาเมื่อรู้เรื่องก็มาปลอบใจ อดทนหน่อยนะรวงข้าว แม่แค่ทดสอบเธอ ไม่นานท่านก็จะรักเธอเอง ทำงานเพื่อพิสูจน์ตัวเองนะ รวงข้าวพยายามทำตามที่ภูผาบอก เธอทำงานบ้านทุกอย่าง ตั้งแต่กวาดบ้าน ถูบ้าน ซักผ้า รีดผ้า ทำอาหาร จนเหนื่อยล้าทุกวัน แต่แล้ววันหนึ่ง ขณะที่รวงข้าวกำลังทำความสะอาดห้องรับแขก เธอก็ได้ยินบทสนทนาระหว่างภูผาและเพื่อนที่ทำให้โลกทั้งใบของเธอพังทลาย
นายจะเอาผู้หญิงบ้านนอกนั้นมาทำเมียจริงๆเหรอ
เสียงเพื่อนของภูผา จะบ้าเหรอ ใครมันจะโง่เอาผู้หญิงไม่มีหัวนอนปลายเท้ามาทำเมีย ก็แค่หลอกขำๆให้มาเป็นแม่บ้านแบบฟรีๆ ไม่ต้องจ้างต่างหาก หลอกรักนิดๆหน่อยๆ เห็นไหม มันก็ได้แม่บ้านมาฟรีๆแล้ว <laughs> เสียงของภูผาราวกับมีดกรีดแทงหัวใจของรวงข้าว รวงข้าวเสียใจจนพูดไม่ออก เธอรีบวิ่งขึ้นไปเก็บเสื้อผ้า แล้วอาศัยจังหวะที่ภูผาไม่อยู่ นำเงินก้อนสุดท้ายที่ติดตัวมาด้วย จ่ายค่ารถเพื่อกลับบ้าน พ่อทองและแม่เงินตกใจที่เห็นรวงข้าวกลับมาในสภาพนี้ พวกท่านโผเข้ากอดลูกสาว ปลอบประโลม ไม่เป็นไรนะลูก กลับมาอยู่กับพ่อกับแม่นะ เวลาผ่านไปไม่กี่วัน ภูผาก็ตามมาง้อรวงข้าวถึงกระท่อมปลายนา ผมขอโทษ ผมไม่น่าพูดแบบนั้นเลย เพื่อนผมมันแค่แกล้งผม ผมรักคุณจริงๆนะ รวงข้าว ภูผาคุกเข่าอ้อนวอน รวงข้าวลังเล เธอไม่รู้ว่าควรจะเชื่อเขาดีหรือไม่ พ่อทองและแม่เงินก็พยายามห้ามปราม แต่ภูผาก็ยังคงตื้อ พูดถึงวันเวลาดีๆ ที่เคยมีร่วมกัน จนในที่สุดรวงข้าวก็ใจอ่อน ยอมกลับไปอยู่กับเขาอีกครั้ง ณคฤหาสน์ทุกคนดูยินดีที่รวงข้าวกลับมา คุณหญิงแม่ก็มีท่าทีอ่อนลง รวงข้าวเริ่มมีความหวังว่าชีวิตของเธอจะดีขึ้น แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น โรส ผู้หญิงสวยสง่า คู่หมั้นของภูผาเดินทางกลับมาจากต่างประเทศ ภูผาตกใจมาก เขาพยายามไล่รวงข้าวไปหลบหลังบ้าน แต่ไม่ทัน โรสเห็นรวงข้าวเสียก่อน เธอตรงเข้ามาตบหน้ารวงข้าวอย่างแรง
นี่แกเป็นใคร กล้าดียังไงมาแย่งคู่หมั้นฉัน
โรสตวาดลั่น ภูผารีบเข้ามาห้าม แต่โรสไม่ฟัง เธอด่าทอรวงข้าวต่างๆนานา ว่าเป็นแค่คนจนไม่มีอะไรดี ริอาจมาเกาะผู้ชายรวย ที่รวงข้าวเจ็บปวดที่สุด ก็คือคำพูดของภูผา ก็จริงอย่างที่โรสว่า ผมแค่สนุกกับเธอ หลอกเธอมาทำงานเป็นคนใช้ ถ้ารถไม่พอใจ ผมจะไล่เธอกลับบ้านนอกเดี๋ยวนี้ รวงข้าวถึงกับทรุดฮวบ น้ำตาไหลพราก เธอไม่คิดเลยว่าภูผาจะใจร้ายกับเธอได้ถึงเพียงนี้ รวงข้าวกลับมาบ้านท้องนาอีกครั้ง พร้อมกับหัวใจที่แตกสลาย เธอเข้าไปกราบเท้าพ่อแม่ น้ำตาไหลอาบแก้ม
หนูขอโทษ หนูไม่น่าขัดใจพ่อกับแม่เลย
ไม่เป็นไรนะลูก คนเราผิดพลาดกันได้ ต่อไปนี้จำไว้นะลูก ถ้าเขารักเราจริง เขาต้องรักในสิ่งที่เราเป็น พ่อทองลูบหัวปลอบใจ รวงข้าวพยักหน้า เธอรู้แล้วว่าความรักที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่เงินทองหรือฐานะทางสังคม แต่อยู่ที่ความจริงใจและการยอมรับในตัวตนของกันและกัน